พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร โครงการธรรมยาตราปีที่ 11 วันพุธที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2566
ในความรู้สึกนะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนิกชนท่านใดหรือแม้แต่ผมเองนะครับเมื่อเห็นภาพของการจัดกิจกรรมของโครงการธรรมยาตราปีที่ 11 ถ้าดูในภาพก็จะเห็นเลยนะครับว่าเป็นภาพที่เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือเกิดจากมิตรไมตรีถ้อยทีถ้อยอาศัยของพี่น้องประชาชนจากทั่วทุกสารทิศที่เดินทางเข้ามาจัดกิจกรรมเจริญจิตภาวนาซึ่งโครงการนี้ผมเห็นว่าเป็นโครงการที่ดีและที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสัมพรานอย่างเดียวแต่ยังเป็นประโยชน์กับพุทธศาสนิกชนทั้งในจังหวัดนครปฐมเองและก็จังหวัดอื่นๆเราจะสังเกตเห็นว่าผู้ที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยมีทั้งส่วนราชการภาคประชาชนผู้ประกอบการร้านค้าห้างร้านต่างๆโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยที่ใส่ชุดสีขาวร่วมปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนาเนี่ยกันมากมายเลยถ้าเป็นไปได้นะครับก็ขอฝากจากใจเลยนะครับผมในฐานะพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งขอให้ได้มีการขยายผลโครงการเหล่านี้ไปยังเยาวชนซึ่งที่จะเจริญเติบโตเป็นอนาคตของชาติให้มีคุณธรรมจริยธรรมซึ่งบุคคลเหล่านี้เนี่ยเมื่อถูกหล่อหลอมด้วยพุทธศาสนาด้วยหลักธรรมคำสั่งสอนแล้วเนี่ยก็จะเจริญเติบโตเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ทรงคุณค่าให้กับประเทศของเราต่อไปครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านที่มาร่วมกิจกรรมที่คลองบางนางแท่นและก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังในการจัดกิจกรรมของธรรมทายาทครั้งที่ 11 ในปีนี้ด้วยครับ
เป็นโครงการที่ทำให้พวกเรานะครับมีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็มีธรรมะในใจเป็นการจรรโลงซึ่งพระพุทธศาสนาทำให้สังคมเรามีโอกาสที่จะเจริญด้วยธรรมเพราะว่ามนุษย์โลกถ้าขาดธรรมแล้วเนี่ยเกิดความวุ่นวายได้คำว่าบวรนั้นประกอบไปด้วย3ส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือวัดโรงเรียนก็ดีซึ่งสมัยโบราณนะครับการที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้จะทำให้สังคมดีและก็เจริญแล้วก็มีจิตใจที่บริสุทธิ์ในการที่จะอยู่ร่วมกันปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า3ส่วนนี้ถ้าแยกกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเกิดความเสื่อมถ้าเกิดเรารวมกันได้เราจะเกิดพลังในการเจริญรุ่งเรืองกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โครงการธรรมยาตราเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เป็นศูนย์รวมใจจริงๆก็คงจะเกิดโครงการนี้ขึ้นมาไม่ได้ เกิดขึ้นในตำบลของดิฉันเองนี่ก็รู้สึกภูมิใจนะคะ โครงการนี้ก็ดีนะคะ ดีสำหรับชุมชน แล้วก็มีธรรมะในจิตใจของทุกคนในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนมีความสามัคคี แล้วก็มีเกิดเป็นพลังนะคะ ในจิตใจของทุกๆคน โครงการนี้เป็นจุดศูนย์รวมเลยนะคะสำหรับจิตใจตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่ทำให้จิตใจของคนนะคะ รู้จักพุทธศาสนาดีขึ้นนะคะ เป็นจุดศูนย์รวมเลยอะค่ะ